ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้อง ครับ 558 060ครับเลขล่างก็ออก80เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวสายวิ่งสายหลุดพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดเนาะโชคมันบ่เนาะเลือกถูกตัวบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ครับมันเด่น2ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่น0กับ1พี่น้อง คะแนนซ้ำกัน0กับ1มา0เนาะพี่น้องเนาะ1บ่มา9ไม่มา ครับ คะแนนซ้ำกันพี่น้องมา0ครับ06 08เสียดายแต่ว่ามันเด่น2ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับมา0 0ได้ทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มปฏิภามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ใดได้เข้าอาจารย์ใดได้หลุดนะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็สิมีเข้าหลายอาจารย์อยู่มั้งตามพ่อแต้มเบิ่งนี่พี่น้อง ก็สิส่งมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียน โอ้คนลึกลับเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้ๆอีกหน่อยกันพี่น้อง ครับคนลึกลับบนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8มาพี่น้อง8 9บ่มา8 0 6โอ้เข้าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้พี่น้องชุดบินมันนี่ แต่ว่าจับคู่บัดนี้80นี่พี่น้อง กันนะพี่น้องเป็นตัวกัน ครับ80เข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อเข้า ล่าง คนลึกลับนะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวิน06ก็มี60เพิ่นบ่ได้จับให้นะพี่น้อง นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อคนลึกลับเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสิงห์คนสารคาม เลขวิ่งบ่เข้าได้พี่น้องเด้อ4กับ9นี่ แต่ว่าจับคู่เข้าพี่น้อง ครับ06เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าได้พี่น้องเด้อเลขออก060เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับ8060เข้า06นะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสิงห์คนสารคามเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม โอ้งวดนี้เข้าหลายอาจารย์นี่ดอกพี่น้อง ตามเบิ่งอยู่นี่ <laughs> ไปต่อที่คนขอนแก่นพี่น้อง คนขอนแก่นนี่9กับ0เน้นที่9 9บ่มานะพี่น้องมา0ครับ0 08 06นี่มาเบิดได้พี่น้อง ครับแต่ว่า0โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้พี่น้อง06 08เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวกลับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับคนขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้เข้าไล่อาจารย์อยู่พ่อแต้มดีใจนำพี่น้อง เพิ่นไปเน้นที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อคนขอนแก่นนะครับ ไปต่อครับผม เซียนหยวนโอ้เซียนหยวนจับคู่หลุดเด้อพี่น้อง1กับ6มา6นะพี่น้อง64 68ออก60โอ้เซียนหยวนจับคู่หลุดนะพี่น้องเนาะงวดนี้แต่ว่าเลขวิ่งเข้าอยู่พี่น้อง6นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองโอ้พ่อดอนระยอง1ตัวเดียวแขนแขนสั่นพี่น้องเอ้ยมา0นะครับ คู่ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม พ่อเซียนผาสุกพี่น้อง8กับ3โอ้ยมา8นะพี่น้องเนาะ3บ่มา87 82 83ออก80จับคู่หลุดอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฮะพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนผาสุกนะครับเนาะเลขวิ่งบ่หลุดพี่น้อง จับคู่หลุดนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคม8กับ9เน้นที่9 9บ่มานะพี่น้องมา8 82 83 84ออก80นะพี่น้อง ครับอันนี้บ่มา2 3 4จับคู่กะหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่งพ่อช่างคมนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง5กับ7เน้นที่5บ่มาเด้อพี่น้องเนาะไปทั้งพี่น้องทั้งอุบลนะครับเด้อ พี่น้องทั้งอุบลเนาะครับเนาะเนี่ยครับ55 <laughs> เอา ครับตะเลขชุดวิ่งมันเข่าได้พี่น้องเนี่ย6 0 8นะครับ ชุดวิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าปูจับคู่ให้บ่เข่าพี่น้อง จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ0ปูมันบ่จับให้ นะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้องโอ้พ่อหวันจับคู่เขาบ่เข่าตัวพี่น้องโอ้0กับ1เน้นที่0เนี่ยพ่อหวันพี่น้องนี่ครับ08นะครับ08 04พ่อเพิ่นเน้นให้ออก80เข้าตัวกลับก็ถือว่าเขาได้พี่น้องเด้อเรียกพ่อเพิ่นบ่หลายหาง นะครับ เอาไปโชคไปมันพ่อแต้มก็ดีเจมเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์พ่อวันนะครับเนาะ ไปต่อครับผม เซียนทุ่งฝน4กับ2พี่น้องบ่มาจักตัวเลย4กับบ่มา2กับบ่มา ครับจับคู่กะหลุดไปนะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อพ่อเซียนทุ่งฝนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้องโอ้ยปู่07วันนี้พี่น้องเน้นที่1ว่าท่าน มา0เนาะพี่น้องเนาะปู่07 1บ่มาพี่น้อง03 04 05พี่น้องเอ้ยจับคู่หลุดเลยปู่07งวดนี้ แต่ว่าเลขวิ่งนี่เพิ่นนี่แม่นนี่พี่น้องเนาะเลข2ตัวมาตัวของปูนะครับ เอาหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะปู่07นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้องโอ้ย1กับ2เลขวิ่งบ่มาได้พี่น้อง1กับ2นี่แต่ว่าจับคู่พี่น้อง เต็มๆเลยนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ60 80แตกทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเอ้ยปูมันเป็นเน้นที่2ครับมา0เห็นบ่ แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ60 80เต็มๆนะครับ พ่อแต้มขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อ ขอกราบขอบคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปูโคราชนะครับ วันศุกร์ตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยทำงานแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเข่าเด้อพี่น้องเน้น05 06 15 16เลขวิ่ง0กับ1มา0 0 6นะครับ นี่นะครับ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับบอก60เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม เซียนชัยวานเซียนชัยวานกับเข่าเด้อพี่น้องเด้อ9กับ0 9ไม่มา0มา0 08พร้อมนี่พี่น้องนี่แต่เพิ่นบ่ได้จับให้06เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เน้น05 06 95 96เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อดิเซียนชัยวาน นะครับ เอา ไปโชคไผมันพ่อแต้มพอดีใจเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายก็โอ้9กับ0เนาะพี่น้อง9ไม่มามา0 0 6 8ก็มีนะพี่น้อง เนี่ย ครับ05 06 95 96เข้าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย เข้าตัวกลับ นะครับ แต่ว่าเลขชุดวินเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้จับให้เลขมานำกันนี่890นี่ นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดกับของพ่อแต้ม ครับของพ่อแต้มกับเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ0กับ1 0มา1บ่มาพี่น้อง0 6นะครับ พ่อแต้มเน้น05 06 15 16นะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอาไผกลับตัวไว้กะดิโชคมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้าหลายอาจารย์อยู่งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะหลุดส่วนหน่อย แต่ว่าเลขวิ่งบ่ใครหลุดนะครับ ไปโชคไผมันพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ558 060ล่าง80ครับ เอาขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมื้อนี้เลขเข้าหลายอาจารย์พ่อแต้มก็ดีใจนำครับมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะตามต่อวันศุกร์ที่16นะครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่กับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม